บางคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ว่าหนู ไม่สามารถโหลดได้สักที คือหนูไปหาใน YouTube หรือว่าแบบที่อื่นๆ แล้วก็ไม่โอเคนะคะ ก็มาลองทำกัน สวัสดีค่ะทุกๆคนเราชื่อแก้มนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนหลายๆคนถามมาว่าอยากจะให้สอนโหลด TikTok จีนในเวอร์ชันของ iOS ใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราชื่ออัดไปแล้วแต่ว่าไฟล์มันเสียนะคะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ วันนี้เราจะมาสอนโหลดแอปพลิเคชัน TikTok เวอร์ชันจีนนะคะ ให้ทุกคนได้ทำกันเนาะ แล้วก็จะได้ไปตามกันได้อย่างสนุกสนานนะคะสำหรับใครที่ยังโหลดไม่ได้นะ มาทำตาม เราชื่อคิดว่าเราชื่อสามารถแก้ปัญหาหลาย ๆ ส่วนที่คิดว่าทุกๆ คนพลาดไปได้นะคะขั้นแรกนะคะ ให้ทุกคนหยิบ iPhone ขึ้นมากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องจำไว้เลยนะ ก็คือให้เราเช็คดูก่อนค่ะว่า ตอนนี้คุณได้ต่อ Wi-Fi หรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าสัญลักษณ์ขึ้นมาต่อ Wi-Fi โอเค แต่ถ้าเกิดว่าแบบหนูยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi ยังใช้ 4G ของหนูอยู่เพราะหนูรู้สึกว่ามันโหลดได้เร็วกว่าค่ะอะไรเงี้ย แนะนำว่าต่อ Wi-Fi ดีกว่า เพราะว่าระบบอาจจะจับสัญญาณได้นะคะว่าเราอยู่ที่ไทยนะ เราจะต้องเหมือนแบบเป็น spy ไปอยู่เมืองจีนอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นเลยนะ ขั้นที่ 2 นะคะก็ให้ทุกคนกดเข้า App Store ปกติค่ะ หน้าตาจะเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็เวลาเรากดคำว่า TikTok ใช่ไหม เวลาเขาแสดงผลเนี่ยก็จะเป็น TikTok เวอร์ชันสากลแบบนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนเป็นการโหลด TikTok เวอร์ชันจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง ขั้นแรกนะคะก็ให้กดไปที่รูปคนเนี่ยแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดไปที่บัญชีของเรานะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะมี ที่เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ให้เรากดที่ประเทศภูมิภาคค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กดเปลี่ยนประเทศหรือว่าภูมิภาคค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกนะคะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่กดลงไปจีนแผ่นดินใหญ่นะ แล้วเขาก็จะบอกว่าคุณยินยอมไหมดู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 ซึ่งถึงเราชื่ออ่านออกเราชื่อก็ไม่อ่านอยู่ดีนะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องกดยินยอมเนาะ เพราะฉะนั้นกดไปเลยยินยอม <coughs> และหลังจากนั้นนะคะก็จะมีให้เราลิงก์บัตรผูกบัตรผูก Alipay WeChat นะคะ ซึ่งถ้าใครไม่มีเนี่ยก็กดตรงนี้นะก็คือไม่มีค่ะ แล้วก็เขาก็จะให้เรากรอกนะคะ ที่อยู่เนาะ ก็สามารถกรอกได้หมดเลยนะคะ คือกรอกทุกช่องก็ได้นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเนาะ อันนี้ ก็แล้วแต่จะกรอกอะไรนะคะ อยู่ไหนดีชงชิ่งได้ไหม ส่วนเลขนะคะก็มีทั้งหมด 11 หลักก็กรอกเลขตามนั้นเลย กี่หลักแล้วเนี่ย 3 6 9 10 11 นะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ถ้าใครที่ไม่รู้นะคะ สามารถกรอกได้ทุกช่องเลยก็ได้นะ ก็แล้วแต่ว่าอยากกรอกอันไหนไม่กรอกอันไหนนะคะ สมมติว่ามันไม่ผ่านนะ เช่นอันนี้มันมี 6 หลัก เราชื่อพลาดเองขอโทษค่ะ ก็กรอกเพิ่มนะคะ <laughs> ไม่ยากไม่ต้องห่วงอะไร เพราะว่าเห็นไหม คือมันไม่ผ่านมันก็จะบอกเราเองนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มาลอง search คำว่า TikTok มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นมาเป็นเวอร์ชันจีนแล้ว คือก่อนหน้านี้เราเคยโหลดไปแล้วนะ แล้วไฟล์มันหาย มันก็เลยขึ้นเป็นแบบนี้ ก็คือโหลดอีกรอบนะคะ ก็กดลงไปค่ะ แล้วเราก็โหลดได้แล้ว เห็นไหม เย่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  หลักๆนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เอ๊หนูโหลดไม่ได้นะคะ ลองดูเราใช้ Wi-Fi หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ 4G ส่วนใหญ่มักจะไม่ผ่านนะสำหรับประเด็นที่ 2 คือลองดูว่าเราผูกบัตรอะไรไหม ถ้าเกิดว่าใครผูกบัตรธนาคารนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้ ก็จะต้องแบบ ใช้ให้หมดก่อน ใช้เงินในนั้นให้หมดก่อน หรือว่าเราอาจจะแบบ ไม่ลิงก์กับบัตรธนาคารไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถอดออกมา แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าหนูแบบเป็นคนที่มีธุรกรรมเยอะใช้เงินในบัตรเยอะกับพวกบัญชีพวกนี้นะคะ เราชื่อแนะนำว่าให้สมัครเป็นอีเมลใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้แยกกันเลยว่าอ่ะตอนนี้ฉันใช้ของไทย ตอนนี้ฉันใช้ของจีนนะคะ ซึ่งแบบเวลาเราชื่อทำเราชื่อมักจะชอบ แยกเป็น 2 ID มากกว่า ก็คือให้เราสมัคร ID ใหม่เลย เพราะว่าบางทีเผื่อเราแบบต้องอัปเดต หรือว่าเราจะต้องแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นกับจีนนะคะ เช่นแบบว่าหนูเป็นติ่งดาราอย่างเงี้ย หนูไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันเดียวได้นะคะ ก็อยากจะโหลดเวอร์ชันจีนในแอปพลิเคชันอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะต้องมาแบบเปลี่ยนภูมิภาคตลอดเวลา ซึ่งเราชื่อไม่ค่อยแนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากติ่งจีนแบบจริงจังนะ เดี๋ยวเราชื่อจะสอนสมัครใหม่นะคะ ด้วยการที่โหลดครั้งเดียวแล้วเราก็log in log out ออกแทนนะคะ ก็จะง่ายกว่าในความรู้สึกส่วนตัวนะ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนภูมิภาคก็ได้ค่ะ อีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เราชื่ออยากจะแนะนำเวลาสำหรับใครที่เล่น TikTok แล้วรู้สึกว่าหนูอยากจะเป็นมือโปร หนูอยากจะทำให้แบบ TikTok หนูดูสวยนะคะ ถ้าหนู search TikTok ด้านบนแล้วใช่ไหมเราชื่อแนะนำว่าให้กดอันนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ตัดต่อแอป TikTok โดยเฉพาะค่ะ เพิ่มข้อความได้ ตัดต่อได้ เสริม transition ได้ ทำได้ทุกอย่างเหมือนแบบแอปตัดต่อทั่วไปค่ะ แต่ว่ามักจะใช้โดยเฉพาะ TikTok นะ ก็คือเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำแอปนี้นะ แต่เราจะไม่ค่อยเล่น TikTok นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าถามอะไรเกี่ยวกับการตัดต่อในแนวเชิง TikTok นะ เพราะว่าเราชื่อไม่ค่อยถนัดจริงๆ แล้วเราก็ได้ TikTok มาแล้วนะคะ ตอนนี้ เราจะเปิดให้ดูนะ ก็คือเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เวอร์ชั่นจีนแล้วนะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็คือวันนี้ก็สอนเสร็จแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะไปทำตามแล้วก็ทำได้นะคะ แล้วก็ enjoy กับการใช้ TikTok นะคะ
ใครเล่นแล้วฝากติดตาม TikTok ของเหล่าซือด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย